น้ำตาไหล คงเป็นวันตาย วีระเสน ถ้าเสาหลัก ปักเอ็นลูกจะไม่เห็น หน้าพ่อ อันฟ้าสูง ยุงสวย จะเปรียบไปด้วย พระธิดา ไอ้มึงมันงอก เคาะกะรา
วีรเสน
แม่รถจะนา
มึงกล้าด่ากูเหรอ
อย่าไปงอ ถ้ามึงเป็นงอก เคาะกระบอกข้างใน ต้องเป็นทองคำแท้ มึงเกิดจากดิน หินแร่ ไม่รู้จากแม่จากพ่อ วันไหนหัวโขนหลุดจากมา มึงก็ ไอ้มา ชัดๆโคตรหรือเงา
บังอาจ
เห่ากัด มึงคือ ไอสัตว์ เรือของ ถ้ารู้อย่างนี้ แล้วพ่อ ไม่ทำให้เสียน้ำใจของ
จะตายร้ายสักที จะตายดี สักเที่ยว ใจลูกก็แพ้ เด็ดเดียวขอเรียกคำเดียว คือพ่อ ชนะ นรก หรือตกลง โทษนี้ก็ภูมิใจพอ
ไอ้เตา
พะยะค่ะ
จับวีรเสนที่ก่อน
ได้พะยะค่ะ
ยาว
อ่า
ไปเอาเชือกมา
ได้
ไปไวเข้าด่าเขา ด่าเขาสั่งไวๆพวกมึง
หรือเจ้าไม่รักพี่เลย ถึงเลือกชีวิตอะไรค่าของไอ้ท่าเฉลย แกเป็นปูนนั่นแหละ มันคงตาย ในอีกไม่ช้า เหตุใดเจ้าถึงไม่เลือกพี่ ไปเลือกมันทำไม ทหาร
พะยะค่ะ
เอาเชือกแฝงคอมัน
โอ้โหชิบหายลากหมูขึ้นสังเวียน
มึงนี่มันโหดร้ายจริง
ไอ้ยาวมึงจะเชือดหมู ขายเช้าไม่งามไส้ ยัง
ทำอะไร ผิดคนละ แสงคอจุรีพร แสงคอ
พี่ ถ้าฉันตายฉันขอตายสวยๆได้ไหมให้ฉันไปนั่งข้างบนได้ไหมฮะ ฉันขึ้นไปด้วย
โอ้โห
มึงจะบ้าแล้วขึ้นไปไงแล้ว
นี่เอา เอาแค่นี้พอ
จุรีพร พี่รักจะหมดหัวใจ
เอา
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง เลิกพี่เถิดและพี่จะไว้ชีวิตเจ้า เราสองคนจะแต่งงานกัน เลิกพี่เถิด
ถึงจะรักพี่ แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะออกกตัญญูกับพ่อ ฉันเลือกพ่อ
ไอ้ยาว ดึง เฮ้ยทำยังไงวะเนี่ย จุรีพรตายขึ้นมา จะทำยังไงเฮ้ยเอาไงดี เฮ้ยจะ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 
หย่อนทำไมพี่ค่ะ
กูรักของกูนี่หว่า
โอ้โห
ยังเป็นห่วงอะเนาะ
เอาคนรักของเขา
เออ
จุรีพร พี่ขอโทษเจ้าเจ็บหรือเปล่า
เจ็บสิ
จะให้พี่ไหว้พี่ก็ยอม
โอ้โหไหว้ด้วย
เลิกพี่ได้ไหม พี่เป็นกษัตริย์แต่แล้วคืนคำไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่เลิกพี่จะต้องตายแน่ เลิกพี่เถิด
ถึงจะรักพี่แต่ยังไงก็ต้องเลือกพ่ออยู่ดีนั่นแหละ
ไอ้ยาว ดึง
ไอ้ยาว
ดูเนี่ยทำยังไงจุรีพรตายขึ้นมา
ไอ้ยาวดึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห้ามไม่ต้องไม่ต้องปล่อยให้มันตายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่หย่อนเลยเหรอ
ไอ้จิ๊บหายลืมปืนแม่งซะ ไอ้แกแกยิงแม่ง
ไอ้ยาวดึง ดึง
คนบ้าดึงคอตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ยาวจอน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 
หย่อนทำไมพะยะค่ะ
กูรักของกูนี่หว่า
เขารักของเขา
จุรีพร อย่าบังคับ ข้าพี่จะโหดร้ายป่าเถื่อนถึงเพียงนี้เลย พี่ไม่อยากทำร้ายเจ้า เลิกพี่เถิดพี่ขอร้อง
ต่อให้ถามอีกครั้ง ก็ยังจะยืนยันคำเดิม ว่าชุลีพร และพ่อวีรเสนเพียงคนเดียว
ความรักก็เหมือนสายน้ำ น้ำทำให้เรือแล่นได้ น้ำก็จมเรือได้เช่นกัน ให้โอกาสเจ้า เจ้ากลับไม่เลือกพี่ พี่ก็ไร้ทางเลือก ไอ้ยาว เดิน
ดึง ไอ้ยาวดึง ไอ้ยาวดึงอีกดึง
อยู่นี่
ไอ้ยาวหย่อนเชือก
โอ้โหนึกว่า
โอ้โห
เอาเชือกออก
นั่นก็ชอบเลย
แหมชอบจังเลยนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรพ่อ
กูเพิ่งรู้เนี่ยน้องกูชอบสภาพแบบนี้เนี่ย
แล้วก็เที่ยงคืน
นี่ทีหลังก็บอกจะได้กินเยอะ
ไม่ต้องพูดมากเลยเดี๋ยวมันฟื้นมาเป็นเรื่องแน่หนีกันไปก่อน
ๆจ้ะพ่อ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ
จะไปแล้วนะ
หนีไป
รีบไปรีบหนีไปรีบหนีไป ไปไปไป